วันนี้จิตใจของทุกๆคนเป็นไงบ้าง โลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าหากเราจะเอาหลายอย่างก็เรียกว่ารวนเร จิตใจจะรวนเร ถ้าจะเอาสักอย่าง ก็เรียกว่าฝังจิตฝังใจ แต่ถ้าไม่เอาอะไรเลยนะก็ว่างเปล่า ชีวิตคนเราบางครั้ง มันก็ไม่อยากได้อะไร บางครั้งก็อยากได้บางอย่าง บางครั้งก็อยากได้หลายๆอย่าง จริงๆคนเราก็แค่ทำตามๆกัน ทำตามตัวเองบ้าง ทำตามคนอื่นบ้าง เขาทำตามเราบ้าง เราทำตามเขาบ้าง ต่างคนต่างทำตามใจตัวเอง แต่วันหนึ่งทุกๆคนก็หมดใจ หมดใจที่จะทำตามใจใคร หรือว่าให้ใครทำตามใจเรา คนเรามีสิ่งที่จะแลกนะ แลกให้ได้มา เช่น หยาดเหงื่อเพื่อได้เงิน แลกตัวเพื่อให้ได้ความรักนะ แลกชีวิตเพื่อให้ได้อิสรภาพ หรือว่าพยายามจะให้ชีวิตมีความสุขโดยการทำทุจริต หรือพยายามจะให้จิตใจสงบโดยการทำสมาธิ คือต้องแลก แลกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขาเรียกว่าได้อย่างต้องเสียอย่าง เหมือนเราอยากได้ความสุขสบายกายและใจก็คือต้องแลกมาด้วยการรักษาศีล เราอยากได้ความสงบต้องแลกมาด้วยกับนิวรณ์ เราต้องสละนิวรณ์ คือกามฉันทะพยาบาทง่วงเหานอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัย หรือว่าเราอยากหลุดพ้นความเป็นอิสระต้องตั้งแลกด้วยมา แลกมาด้วยความปล่อยวาง แต่ถ้าหากเราไม่มีอะไรจะแลกนะ มันก็ไม่ได้อะไรมา ฉะนั้นคนเราบางครั้งอยากได้เงิน ก็ต้องแลกนะ ต้องแลกได้บางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองมีอยู่ หรือมีไหมที่จะแลกนะ อยากได้ข้าวของมีเงินไหมที่จะไปแลกกับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้มา เรามีจิตวิญญาณ เราต้องการความรักความใคร่ เรามีความสามารถที่จะไปให้เขาแลกไหม เช่นเขาต้องการเงิน เขาต้องการความรัก ความใจใส่ ต้องการความสุข ให้ได้ไหม มีให้ไหม คนเราจึงทุกวันนี้จึงมามองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าเราจะเข้าเรียนที่ไหน มีเงินไหมเรียนแล้ว ได้เข้าเรียนแล้ว กำลังเรียนมีเงินไหมที่จะเรียน ซื้อโน่นซื้อนี่อุปกรณ์ต่างๆ เรียนจบแล้วนะ มีเงินไหมที่จะไปสมัครทำงาน มีเงินไหมที่จะทำงานลงทำธุรกิจ มีเงินไหมที่จะ ใช้หาธุรกิจ ความรักเรามีเงินไหมจะซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อเครื่องประดับเพื่อจะให้ มีเงินไหมที่จะไปขอผู้หญิงมาแต่งงาน มีเงินไหม จะกินจะเที่ยวจะเล่นจะ อยู่สุขสบายจะอุปโภคบริโภค แต่บางครั้งคนเราถึงจะมีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด มันแล้วแต่ว่า บางครั้งไม่ต้องใช้เงินก็ได้ แต่บางครั้งก็ต้องใช้ แต่จริงๆแล้ว ทางธรรมะท่านบอกว่าไม่มีปัจจัยก็ดีก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้เหมือนกันแต่อยู่ได้ อย่าง นิ่งสงบ เคลื่อนไหวไม่ได้ฟุ้งซ่านไม่ได้เพราะว่า จะทุกข์ทุกข์เพราะความไม่มี ทางโลกเหมือนกันถ้านิ่งเกินสงบเกินไม่มีเงินใช้ไม่หางานหาเงิน หรือว่าหาแล้วได้น้อยไม่เพียงพอก็ทุกข์เหมือนกัน ชีวิตของเรามีความต้องการความแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนอยู่สม่ำเสมอ ฉะนั้นแต่ละวันคนเราต้องการสิ่งใหม่ๆต้องการสิ่งดีเข้ามาในชีวิตหรือสิ่งดีๆที่มันเหมือนเดิม คนรักดีๆ งานดีๆเงินดีๆชีวิตดีๆที่เที่ยวที่กินที่เล่น ต้องการดีๆหมดเลยแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มี ไม่ได้มีให้กับทุกๆคน เหมือนเขาเรียกว่าพรสวรรค์ไม่ได้มีทุกคน แต่พรแสวงมักจะมีกันทุกคนแต่ว่าใครจะแสวงได้มากได้น้อยหรือไม่ได้ มันก็แล้วแต่โอกาสจังหวะของชีวิต นะทางธรรมก็เรียกว่าแล้วแต่ กรรมทางโลกเขาเรียกแล้วแต่ทักษะเทคนิควิธีการ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ผลสุดท้าย ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่เรา จะยึดติดไว้ได้ บางครั้งการยอมรับ ทำใจให้สงบ ปล่อยวาง ก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งถ้าหากเราไม่ยอมสงบไม่ยอมปล่อยวาง ก็ จะทำให้เราต้องสูญเสีย สูญเสีย การสูญเสียเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับบุคคลผู้มีความอ่อนไหวในอารมณ์ในความรู้สึก ฉะนั้นก็เลย ให้เข้าใจบทเรียนของชีวิตด้วย ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากฉะนั้น ให้เราทำใจให้สงบปล่อยวางนะสิ่งที่ ต้องการความต้องการต่างๆของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนคนสนใจทางธรรมเนี่ยก็ต้องมีศรัทธาเพื่อจะไปแลก ธรรมะ คนอยู่ทางโลกก็ต้องมีกำลังสติปัญญาที่จะไปแลกเอาทรัพย์สมบัติมาครอบครอง ทางธรรมบางครั้งไม่ต้องมีอะไรมากแค่ศรัทธาก็สามารถทำตัวเองให้รู้ธรรมะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะได้หลุดพ้นได้ ทางโลกมันต้องใช้เยอะแยะมากมายองค์ประกอบเยอะฉะนั้นคนจึงมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุกข์ยากลำบาก มากกว่า ฉะนั้นทุกคนหวงความสุขความสงบ จึงเป็นไปได้ยาก แต่คนเราก็จะรู้สึกตัวกว่าจะ หยุดพักผ่อน ชีวิตได้ก็ เมื่อสูญเสียเมื่อพลัดพรากเมื่อไม่ได้ดั่งใจกว่าจะรู้สึกตัวเขาเรียกกว่าจะได้สติ กว่าจะจับกลับเข้ามาหาความสงบใจ ปล่อยวางไม่ยึดติด ก็ใช้เวลาเป็นสิบยี่สิบปี ซึ่งเรียกว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้อง ทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ท่านก็เรียกว่าวิบากกรรม บางครั้งของเราไม่มีก็อยากมีมีแล้วก็เบื่อหน่ายไม่อยากมี สรุปก็คือความสับสนในจิตใจความลังเลความรนเร เขาเรียกว่าจิตใจไม่หนักแน่นไม่เข้มแข็ง จิตใจไม่ ปล่อยวาง ถ้าใจสงบ ใจไม่เรียกร้องใจไม่โหยหาก็ไม่มีอะไร ฉะนั้น ทำใจให้สงบ และทุกอย่างก็จะดีเองมันก็ไม่มีอะไรหรอกคนเราบางครั้งความรู้สึกมันมากไป เหมือนส่วนผสมนะเค็มเกินเปรี้ยวเกินหวานเกิน จืดเกินขมเกิน มันก็ไม่ลงตัว ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันบางครั้งก็จืด บางครั้งก็เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ด เอาแน่นอนไม่ได้ ดังนั้นช่วงไหนชีวิตความรู้สึกมากเกินอารมณ์มากเกินจิตใจความคิดมากเกินก็ ลดลดลงบ้างทุกเราลอง นะให้ละให้ละให้ลด ลดความรู้สึกลดอารมณ์ลดความต้องการลดความ ดิ้นรนเมื่อลดลงแล้วก็ไม่เอามันก็สงบ ฉะนั้นทุกคนสงบใจกันทุกคนเนาะ บอกถึงจุดหนึ่งของเราก็ต้องสงบใจแหละ ขอทุกคนสงบใจแล้วกันเนาะ